ครับผมสวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปนะครับนรินทร์ตามฝันนะครับ ผม มื้อนี้แกพอกันคือเก่านะครับ ผมมาตามเลขปู่เจ็ดสองให้ท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี นะครับ ในวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ตอนนี้ก็ มาอยู่ที่วัดของปู่เจ็ดสองแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะพาเขาไปตาม ตัวเลขของปู่เจ็ดสองนะครับ ว่าจะมีตัวใดแนวทางตัวใดมาฝาก เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมนะครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นรินทร์ตามฝันครับผม เข้าไปตามหาตัวเลขแนวทางของหลวงปู่นำกันนะครับผม
งวดมาหันเออเลขเลขเข้ามานี่ หกกับเจ็ดนี่ มันเดินล่างมามาหันมันเข้าบน
อืม
คือสองตัวมาตัวนี่เนี่ยคือ จะมาเห็นแต่ว่ามัน มันไปล่างมาหันไปบน
ครับ
รถมาไปบนตามวันนี้เขาก็เรียกสูตร
แต่ว่า อ๋อ
สูตรสูตรเก่านี่
ครับครับ
ลงมาอย่างนี้เป็นแปดกับเก้ามันยังบ่ลดตามมันลดอัน
เก่า
รีบวิ่งสองตัวมาตัว <coughs> แต่สมมติเป็นล่างตามไปบนมัน มันลดไปบน
สิบ สิบหกเมษายนครับ
<coughs> แมน
สิบหกเมษายนก็เด่นเก้ากับแปดนะครับผม
แมน เก้ากับแปด
สูตรสองกับ
สามกับสี่
สามกับสี่ครับผม
อันนี้เอามาเป็นสูตรบนหรือสูตรล่างปู่
สูตรที่
ตัวเด่นตัวเด่นไว้นี่
สามกับสี่นี่คือให้จับสามกับสี่เลย บ่ได้เป็นตัวดีตัวเด่นเอามาจับใส่เลยสามกับสี่
เอา เอาจับเก้ากับแปดนี่บ่มาใส่สามกับสี่
ครับ
แม่นได้คือกัน นั่นแหละ
อืม
ถ้า ถ้ามันมานํกันมันอาจตัวอื่นมาตอนนี้เนี่ยคือสองตัวมาตัวนี่จะจะมีเห็นทั้งสองสูตร
ครับ
อ๋อครับ
อืม คือถ้าบ่มักที่กัน ปูให้จับบ่
เออ
ถ้าเขามีตัวดีตัวเด่นให้ครับเพิ่นจับให้ก่อนก็ได้แม่นสองตัวมาตัวเรียกสูตรได้สูตรหนึ่งก็ได้
เอามาจับใส่ได้แม่นบ่ปู่ เอา
บน
ครับผม
มาจับมันก็สิ
ล่างไว้รถ
ครับ
มาเป็น
คือนี่เนี่ยจะ สองตัวจะมาให้เห็นตัวหนึ่ง
เก้าสาม
ครับผม
ไปสนะสองตัวมาตัวนะ
ครับ
บางที บางทีมันอาจบ่มานำกันมันบ่นั่นแหละ
นี่แม่นบ่ปู่ถ้าจับนี่เป็นจั่งซี้แม่นบ่
อืม แม่นตาลางเทียถ้ามีตัวดีตัวเด่นเขาก็มาจับใส่ได้ลางเทียส่วนหนึ่งไปล่างส่วนหนึ่งไปบนไปก็เป็นไปได้คือกันนะ
อ๋อ คือว่าเล่นได้ทั้งบนทั้งล่างตอนนี้
แม่นแหละ
งวดนี้ปู่ก็ให้หน่อยแท้ ให้เน้นๆบ่ครับนี่
อันใด มันมันบ่ทันได้นิ่นดีแต่ว่าเนี่ยคือ
ปล่อยออกมาให้แล้ว
ค่อย
คำนวณแล้วมันมีแล้วนี่
ครับคำนวณแล้วครับ
มีมีแล้วแน่นอนตัว
เออสองตัวมาตัวนี่
มาตัวหนึ่ง
ครับ
แม่นคืออันนี้เขาเขาเรียนเก่า
ครับ
เออถ้า อ่านมาแปลกก็ได้ถ้ามัน นั่นถ้านี่สามกับสี่นี่จะมาตัวหนึ่ง
ครับ
ถ้าบ่รู้ว่าจะมาทำกันบ่นะอืม
อืม
ถ้ามีผู้ใดเรียกวิ่งมาตัวใดเนี่ยคือถ้าผู้ใดเก่งๆน่ะเอามาจับใส่เลยเนี่ย
ครับ จับใส่เลยแม่นบ่ครับ
แม่นเอาสูตรเดียวก็ได้สูตรใดก็ได้
ครับ ครับ
อืม
สี่ตัวนี่จับใส่เลย
แม่น
ถ้าได้มา
อะไรมันสิง่ายนะมัน
ครับผม
บ่หลายเลย
แล้วสูตร สูตรว่าหัน
ถ้าได้อะ
งวดงวดว่าหันเป็นจังไดปูมึงดู
คือว่าหันนี่ปู นี่ปูให้ศูนย์ว่าศูนย์บนน่ะ
ศูนย์บน
บนศูนย์ตัวเดียวนี่เออคือปูว่า
ครับ
ทำให้ตัวดีตัวเด่นให้จับใส่เลย
อ๋อ
นี่คือเป็นหลักสิบแบบนี้เห็นปะ
ครับ
ถ้าหลังจากปูก็จับใส่บถูกคือกัน
อ๋อ
แม่นครับ
ถ้าให้จับใส่เอา
ครับผม
ถ้า
ส่วนมันจับเด่นไปใส่นั่นเนาะ
ถ้าอันนี้นี่
โอ้
อันนี้มันไป ส่วนมากไปล้างบ่ตาเนี่ยมันจะมีเห็นหกกับเจ็ดจะมาหนึ่งตัว
ครับ
ประมาณ
เนี่ยคือมา
ครับ
ตัว
แน่นอนอันนี้เขาเรียนให้ตัวเดียว
แม่นครับเด่นตัวเดียวก็ศูนย์เจ็ดแหละครับผม
แล้วจะให้จับนะ อ่าถ้าเขามีเวลามา
ก็ได้ศูนย์เจ็ดครับ
มันมันนั่นติดนี่เนาะปูเนาะฉลอง
แมนฮะละ แมน
ศาลานี่บ่ปู
แมนลองสาระแล้วแล้วมันก็มีเวลาคำนวณหลายๆสูตรใส่กัน
ครับ
แต่เนี่ยคือนี่นี่ข่าวๆไว้เนาะ
ครับ
ข่าวไว้ซื้อเด้อ อันคือสามกับสี่นี่
ครับ
มันมันมันเด่นหลายอยู่เด้เด่นทั้งหมดทั้งรางสามกับสี่นี่เด่นตามอยู่นี่
อืมสามกับสี่นี่บ่
อ๋อ
แมนเด่นอยู่
ดึงใส่
สามกับสี่ตาบอลเลยจับนะหากันกันก่อนจังสิลง
ครับผม
อืม มีสามกับสี่เห็นบ่เนี่ยสามกับสี่มันเด่นหลายสูตรอยู่ถ้าสูตรหนึ่งกับตัวนี้ประกอบด้วยกันก็นี่ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ด
กับบนรถกับมาใส่สองกับสามได้มันเป็นบน
อืม
คือสองห้าสองหกสองเจ็ดสามห้าสามหกสามเจ็ดก็ได้นะ ถ้ามันกับบ้านนั้นถ้าอันนี้หลักสิบ ศูนย์หนึ่งสองหลักสิบบนล่างเป็นหลักสิบ
สิบบนล่างนี่
ถ้ามามาหลักสิบเลย หรืออาจเขาจะเอาสูตรนี้มาใส่สูตรนี้ก็บอกว่าถูกนี่สูตรมา
แปดแปดมากก็เออ
เออนี่นี่นี่
เอามานี่
นี่เอาหลักสิบนี่มาใส่นี่ก็ได้
อันนี้เฮ็ดคร่าวๆเนาะ
แมนคร่าวๆ
คร่าวๆก็จะมี
มันบ่นั่นดอกเพราะว่าเขาพันลงนะเขา ติ๊กติ๊กไปคือเอาติ๊กตัวเด่นไว้ก่อนนะ
ครับ
เอาตัวเด่นไว้ก่อนแม่นบ่ปู
แมนเด่นขึ้นสามกับสี่แหละเด่นแล้ว
แต่ว่าสูตรเต็มนี่ถ้าแม่นถ้าแม่นจับแม่นบ่ปู
แมน
ปูเอาศูนย์หนึ่งสองนี่มาจับใส่ห้าหกเจ็ดนี่บ่
มัน ตัวนี้มันจับกันแล้วเขาบนตัดที่เห็นปะอันนี้มันอันส่วนนี้มันใส่ส่วนนี้แล้ว
อ๋อ อัน อ๋อนี่ตั้งหลักไว้ห้าหกเจ็ด
แมนตั้งรักแล้วเออแมนมันก็ที่มีสองนี่ถ้าเอาส่วนนี้มาใส่มันจะเหลือสองห้าสองหกสองเจ็ดมา
อืมครับแม่นสูตรเต็มเนาะ
แมนอันนี้สามห้าสามหกสามเจ็ด
แม่นสูตรเต็ม
ถ้าตัดออกมาตัวนี้มันมีสามบ่ก็เหลือสองตัวเดียวได้ป่ะ
ก็เหลือสองตัวเดียว
สองห้าสองหกสองเจ็ด
สองห้าสองหกสองเจ็ดคือเป็นบน
แมนมีแค่นี้อืม
เอานะครับท่านผู้ชม อันนี้กับแนวทางสูตรเต็มเลย
แมน
ถ้าจับคู่เนาะมันก็จะมีสองห้าสองหกสองเจ็ดนะครับ
เรื่องอันนี้ว่ามาเขาอาจมาสี่กับสามตัวเด่นเขาอยู่แล้วนี่คือมาสองสามสองสี่เป็นกันนะ
อืม
ก็หนึ่งสามสองสี่
ครับ
ถ้าเนี่ยเขาไปคำนวณดีๆจังสิมาลงนะแต่เนี่ย คือสองตัวมาตัวนี่แน่นอนนี่สอง
คือคือว่าฟังทางนี้นี่คัดเด่นมาแล้ว
แมนเด่นเด่นแล้ว
แต่ถ้าเรียนสูตรเต็มเนี่ยคือตัวนั้นเนาะปูเนาะคือว่ามีสูตรเต็มอยู่หั่น
มีแล้ว แมน เรื่องเขาจะหาสูตรใดมาจับใส่มันอีกนะ
ครับ
นั่นแหละ คือเนี่ย ล่างอาจจะเป็นล่างกันนี่สามแปดตัวเดียวเลย
สามแปดอาจเป็นล่างบ่
แมน
แม่นครับผม
เพราะว่ามันมันมีอยู่ตัวเดียวนี่ มีสามแปดตัวเดียวสามแปดสองแปดก็บ่มี
อ๋อ
อืมสองแปดมีมีนะอยู่มาตามหมู่นี้บ่มีเลย
บ่มีเนาะ
อืม แมนพอเขาเรียนสามกับสี่นี่ ฟันเลยสามแปดตัวเดียว
สามแปดเม็ดเดียว
แมนเม็ดเดียว
ครับผม
เราตี <laughs> ง่ายๆเลยนะ
ครับผม
โป้งไว้รวดเนาะสามแปดบนล่างเลยเนาะปูเนาะ
นั่นแหละ แมน แมนตัวเดียวละ ถ้าเน้นเน้นล่างหลายก็บนนะบนก็
เออ
พยายามพยายามพอเลย
โอ้สามแปดสิกลับมาคืนชีพอีกครั้งเด้เนาะปู่
แมน คือศูนย์หนึ่งสองมันมาสิบบนล่างหลักสิบบนล่าง ศูนย์หนึ่งสอง
หลักสิบหลักสิบบนล่างมาได้ทั้งบนทั้งล่าง
แมน แมน เอาว่าเลยประกอบ
หาจับใส่เนาะครับเนาะหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับผม
แมน แมนถามว่า อาจารย์ใดก็สร้างพยายามพยายามให้มี
แนวทางของปู่มันก็ให้มานะครับ
ให้สองส่วนนี้อย่าไปป่ามัน
ครับ
บนล่างนี่เนี่ยคือมีเห็น
ผม
สองตัวมาตัวนี่
บัดนี้ สามตัวนี่ปู่มีตัวใด
แนวทาง
ใช่
สามตัวนี่จับสามตัวนี่จักชุดหนึ่งเนี่ย
ปู่มักตัวไหนครับเดี๋ยวจับ
เอาสามตัวที่
เออสามตัวจักชุดเนี่ย
ให้จัก สามตัวจักสุดครับผม
สามตัวก็
เพื่อ
เอาแปด สองสี่ไปเลย
แปดสองสี่
นี่เลย พอเขาเขาสิจับเลขให้นี่ได้ซุ้มนี้มันเป็นตัวเด่นแล้ว
อืม
ครับผม
คือเขาสิหามาอีกตัวนึงมันสิได้
คือหลักร้อยนี่ปู่ให้
ครับ
อืม
แปดเลยเห็นบ่
แม่นแปดสองสี่หรือแปดสองสามนี่ก็ได้นะ
แปด ครับแปดสองสี่เอา
นี่เห็นบ่มันมีมีเกณฑ์เขาดิ
ครับ
แม่น
แปด
สองสี่
ปูวันในสามตัวแนวทางนะครับ
อืม แม่นเป็นแนวทาง
แปดสองสี่นะครับ
แม่น
ผม
ห้ามไปไสเด้ออยู่นี้
นี่ครับ แม่น นี่มันก็แค่นี้เพราะว่าเลขเขาพี่สองตัวนี่
<laughs>
อืม
คือเขาเขาเรียนตัวนี้เขาต้อง
ครับ
พยายามจับตัวนี้ก็บ่ให้ปาตัวนี้
แมนครับแมนครับผม
แม่น
นี่คือจับใส่ตัวนี้เป็นเกณฑ์นะอย่างนี้
จับใส่
ถือว่าเป็นตัวเด่นเนาะ
หรือหาหาตัวอื่นตัวเด็ดๆมาใส่ก็ได้ครับผม
แม่น แม่น แม่นฮะละ
จากอาจารย์ใดก็ได้อีกตัวหนึ่งมาใส่บ่มีหลุดครับผม
แม่น คือนี่เลขเลขตามมันถ้าเลขเดือนเขามันบ่ค่อยนั่นหรอกบ่ค่อยรู้
ครับ
เลขเลขเด่นปู่นี่เข้าเด้
บ่ค่อยรู้ต่อหาหาตัวมาใส่พยายามจับตัวมาจับบ่ค่อยถือกัน
แม่น บางที่จับมันจับพลาดแค่นั้นเนาะแต่ว่าขับวิ่งนี่เป๊ะโลดเด้
แม่น อืม นั่นแหละคือสองตัวมาตัวนี่มีเห็นแน่นอน
เห็นเห็นแน่นอนเลยเนาะเขาออกมา
อืม อันนี้บนก็ให้ตัวเดียวถ้าลงตัวเดียวคือฟันแล้วนะนี่เห็นป่ะ
ครับผม
ถ้ามันไหลลงมาอีกก็สิหกกับเจ็ดมันเด้ <laughs> แม่นอยู่แต่ปู่จับไปใส่เพิ่งพุ่นน่ะเข้ากันอีก
<laughs> ถามว่าจับใส่ส่วนของเขากับเขาอืม อืม คือเรียกกันนี่ว่าใครรู้ดอกเรียกวิ่งเขานะ
ครับ
คือเนี่ย เดี๋ยวนี้มันมีเวลาหลาย
ครับ
เออการกองมากขึ้นเนี่ยคือสองตัวมาหนึ่งตัวแน่นอนนี่แหละ
ครับผม
แต่ที่ขีดไว้เลขเก้าเนี่ยปู่เป็นจั่งใด
เดี๋ยวเสียให้ฟัง
เด่นบ่นี่ เลขเก้าตัวนี้
ทางเดินเลข เดี๋ยวนะ ต้องหาตัวฮะเบิ้ง
เลขทางเดินเลข
เบิ้งสูตรมันให้เบิ่ง สูตรแล้วก็ทางเดิน
เลขมาเลขเลขเดินดีบ่
<coughs> คือสองตัวมามาตัวหนึ่งนี่ ส่วนมากมันมาลางมันไม่ค่อยหลุดสักที
ครับ ครับผม
ห้ากับหกเด้อห้ากับหกนี่มาห้ากับหกเก้านี่สามกับสี่มาสี่เจ็ด
ครับ
นี่สองตัวห้องสองตัวนี่แปดกับเก้ามาเก้าสองห้องสองตัวตัวที่สามที่สี่นี่
อืม เล่น เล่นสองตัวตัวมีสี่หลักนี่คือเล่น <coughs> ตัวสามกับสี่
เอา แมนเขาเอาสามกับสี่นี่ครับ
เอากับสี่ไปตั้งหลักไว้บ่
เจ็ด กับแปดมาหนึ่งเจ็ดกับแปดศูนย์สี่กับห้านี่สี่กับห้ามาห้าห้าสองกับสามมาเจ็ดสามบนล่างมามาเจ็ด
อืม
มาศูนย์เจ็ดมันนี่แปดกับเก้านี่แหละคือสูตรสูตรออกจากนี้
อืมสุดออกจากนี้
ครับ
สองตัวมาตัวแล้วกับพยายามเบิ้งตัวนี้เด้มันเด่นนั่นไงตัวท้ายมันนี่
ครับ
ตัวท้าย
มาหกมาเก้าหกมาห้าลดมันมาตัวสี่
ครับ
อืม
ถ้านอกนั้นบาทมันสิมาตัวท้ายตัวนี้เก้า
คือว่าตัวที่สี่มันบ่ปูนี่
แม่ตัวที่สี่หนึ่งสองสามสี่เอาตัวที่สี่เนี่ย
ครับ
เอาตัว
ครับเอาตัว
มาเก้า
ที่สี่
ที่สี่
ออกเก้าสองมาแปดออกแปด
ครับ
แปดศูนย์
ศูนย์ตัวที่สี่ละมาห้าออกห้าห้ากับห้าสองมาสามเจ็ดสามบนล่าง
ครับ ครับ ครับ
มาเจ็ด ออกศูนย์เจ็ดมันนี่ตัวมันตรงคือเก่า
ครับผม
เขาได้ขีดไว้
โอ้ตรงกันเนาะที่
เออคือคือตัวที่สี่นะตัวที่สี่นะ
ที่ปูขีดเลื่อนลงมาเลยแมนครับแมน
เนี่ยหนึ่งสอง
มาเก้า
แมนแมน
สามสี่ตัวที่สี่
แมนครับเข้าครับ
ก็หมายละฮะ
ครับแมน
เก้าสิเก้าตัวใดเนาะบัดนี้เนาะ
ถ้าคนเข้าใจสูตรเนาะครับผม
แมนนี่ละคือเขาตัวที่สี่นี่ครับเขาบริวารตัวหลังนี่
ว่า ครับไล่ลงมา
สิบ่แม่นเก้าสี่เตะตูดผมอีกบ่เนาะผมซื้อเก้า
ครับ สูตร
นี่นี่ละคือ
สี่หลายๆ
ครับ
ทางทางเดือมันมันไป
ครับทางเดินลงมาตรงกันครับผม
แมนส่วนมากมันสิไปอันล่างดิตามงวดมาหันมันหลุดมาบน
ครับ ครับ
เห็นปะ ชุดเทียมันไปล่างงวดงวดนี้กับบนล่างเนาะงวดนี้กับบนล่าง
ครับผม ครับ ครับ
นี่ห้าห้าสองกับห้าห้านี่เห็นปะ
ครับ
บนล่างอันนี้ก็ มาบนล่างงวดนี้มาบน
อืม
งวดนี้ก็ก็
ถ้าสายวิ่งนี่เก้านี่เล่นได้ทั้งบนทั้งล่างเลยถ้าสายวิ่ง
คือเก้า แมน
ถ้าผู้ใดชอบเลขวิ่งนะครับเนาะ
คือถามมันลดมากก็คือมาแปดเดียวแม่นวะเพราะว่ามันสองตัวมาตัวนี่หรืออาจจะไม่ขยับมันนี่ก็บอกว่าถูกเพราะมันมาหลายงวดแล้ว
แต่ว่าเก้านี่ก็นั่นอยู่เด้ปูเก้าก็เป็นตะมักอยู่เด้
อืม
ตัวเด่นเลยเด้เก้า
มันมักอยู่แล้วมันมาทางเดินมันแมนอยู่ถ้าถ้าคือทางเดินเก่านะ ถ้างวดต่อไปมันจะเดินบ่
ครับ
แล้วก็เลขถ้าทางเดินไปนี่เนาะถ้ารถมานี่ บอกบอกกล้าขาม
บ่กล้าข้าม
แค่แปดกับศูนย์
ครับข้ามแค่
อืมคือว่าบ่บ่ข้ามไป
คู่กัน
แมน
นั่นเลยคือ
ขี่กันไปนะครับ
แมนบ่ขามหลาย
อยู่ตัวตัวใกล้กัน
ครับ
แมน
บ่บนกับล่าง
แมนคือเลข
ครับ ถ้ามัน
เลขถ้าเลขห้องรถนี่
ครับ
เลขคำนวณหลายๆงวดนี่ถ้ารถมานี่มันจะบ่ขามมันคือมันถึง
อืม
ครับ
มาจะจ่อยมาศูนย์กับแปด
คือว่าอยู่ศูนย์
ครับ
กับแปดบ่ข้ามไปเจ็ดนี่สิเนาะ
คือยังไงเขา แมน
ครับ แม่นแม่น
แมนมันเป็นทั้งสั้น
อืม
มันถึงจะจ่อนะมันถึงจะจ่อแต่แน่ๆก็ แต่เขาเก่าแหละเอาไว้
ครับ
มันก็บ่ทันรถดิ
อันนี้ก็แนวทางของปูนะครับปูเจ็ดสองนะครับผม
แมน ทางเดือเลข ทางเดือเลข
เพิ่นก็ให้มาแล้ว
มันมีทางมา
แนวทางของปูเพิ่น
อย่างสามกับสี่ซ้อนกันหลายบาทหลายสูตร
ครับ มักตัวใดก็จับคู่ใส่กันนะครับผม เดี๋ยวให้สร้างเต้าน้ำโศก บอกให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะครับผม
เอานะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอเอาไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางของปูเจ็ดสองนะครับเนาะในงวดวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตัวเด่นของปูนี่คือเด่นทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ
แมน
ก็เด่นเก้าเด่นแปดแต่ว่าตัวเน้นเลยคือเก้าเนาะ
แมน
ก็ถือว่าเลขวิ่งนี่เรียนได้นะครับ จับมาใส่สูตรกับสามกับสี่นี่นะครับเนาะ
แมน
ก็จับได้ก็คือเก้าสาม เก้าสี่ แปดสาม แปดสี่นะครับ แต่ว่าปูเพิ่นกะ
ถ้าว่ามี
ปูเพิ่นกะมัก
ถ้าว่ามักคือปูจับนี่ก็หาตัวมาใส่รถอืม
อ่า ปูเพิ่นกะมักในใจนะครับก็คือแปดสาม นะครับก็เลยเด่นให้นะครับ ส่วนสามตัว ก็มีแปดสองสี่นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางของปูเจ็ดสองนะครับเนาะก็เรียนได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ สำหรับสายวิ่งห้ามพลาดคือเก้าบนล่างนะครับเนาะแน่นอนเลยปูวาเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้สักเต้าครับจะขอลาไปแล้วนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเนาะก็ให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับได้มีโชคมีลาภไปนำกันกับปูเจ็ดสองนะครับเนาะในงวดวันที่สิบหกนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ ก็มาเบิ่งกันอีกเทียนะครับผม มาเบิ่งกันอีกเทียนะครับ วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับกระเด่น ปูเพิ่นก็ให้เด่นเก้ากับแปดนะครับ สูตรสองของปูก็ให้สามกับสี่นะครับ จับคู่ให้เก้าสามเก้าสี่นะครับผม
นั่นอย่างผม
นะ
แล้วก็แปดสามแปดสี่ครับ
มา ถ้าแม่นสามเก้า
สามตัวปูเพิ่นก็ให้มา
หนึ่งเก้า
แปด
เออ
สองสี่ครับผม
แต่ว่าที่ว่าศูนย์
แคปหน้าจอไว้ครับผม
ศูนย์ก็มาอีก
ปูเจ็ดสองนะครับ
ศูนย์
วันที่สิบ
ตัวตัวนี้มันหนึ่งนิดนี่นี่นี่เห็นป่ะนี่
หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
นี่หนึ่งเห็นป่ะสองเจ็ดนี่
เออแม่น
ครับผม
อ่าบอลมาใส่เช่นี่
หนึ่งเก้าเฮ้ย
ท่านผู้ชมสนใจ เอฟ ซี สนใจตัวเลขของปูเจ็ดสองก็แคปหน้าจอไว้ เพื่อเป็นแนวทางวัน
นี่
เออ
พลาดบ่
ที่สิบหก
นี่แหละ
ได้ดิพลาดบ่ได้ดินี่
เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม
นี่เด้ หลักสิบใจเด้
อืม
ขับมาทาง
นรินทร์
หนึ่งเก้า
ตามฝันก็
สองเก้า
หลัก
ลาไปก่อนนะครับ
หลักสิบบนล่างยังไม่โดนศูนย์หนึ่งสองนี่เป็นหลักสิบ
พ้อกันอีกคลิปนะครับผมสวัสดีครับ
หลักสิบนี่นะฮะ